ห้ามปล่อยมือพี่นะ รู้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ เบ็คกี้ อาร์มสตรองนะคะ รับบทเป็นปันค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าน่ากลัว <laughs> น่ากลัวมากๆ เพราะว่า location ก็คือถ่ายในป่าช้าจริง ก็คือแบบว่า โอ้ บรรยากาศสนุกนะ แต่ว่าทุกอย่างมันแบบ มันตื่นเต้นไปหมดเลยอะ ก็อนุญาตให้ให้ให้เราได้เป็นตัวละคร แล้วก็เข้าไปเป็นตรงนั้นอะแล้วรู้สึกว่า เราเราเราหลอนไปกับเขาอะ <laughs> คือเราต้องวิ่งที่ในที่ชอบอะคือการวิ่งวิ่งตลอดเวลา แล้วคือการไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรต่อไป เราจะรอดไม่รอดก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกครั้งที่วิ่งในป่าก็คือมอมตลอดเลย <laughs> ใช่ ก็มันเป็นการที่ในเรื่องนี้คือเป็นการที่วิ่งหนีจากคนร้ายที่จับตัวปันกับป้อนมา แล้วก็คือต้องวิ่งหนีแล้ววิ่งเข้าป่า แล้วก็เจอทั้งคนร้าย เจอทั้งผี เจอทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดค่ะ ซึ่งมันก็เป็นการที่ความพี่น้องอ่ะ จะช่วยกันเอาตัวรอดกันยังไงอ่ะ แต่โดยที่ปันอ่ะไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นกับน้องสาว
ห้ามปล่อยมือพี่นะ รู้ใช่ไหม
<laughs> จริงๆก็ไม่เคยคิดขนาดนั้นนะว่าเรากลัวจริงไหม แต่เราแค่ขอไม่เจอได้ปะ <laughs> แต่คือเราก็พกพกพระไปเกือบทุกที่อะแม้ว่าจะไปต่างประเทศต่างจังหวัด <laughs> เข้ากองหนูก็พกพระค่ะ ก็ <laughs> ปันนะคะ ก็จะเป็น จะเป็นพี่สาวที่เข้มแข็งภายนอก แต่ก็เซนซิทีฟข้างในเหมือนกัน ก็คือจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องน้องสาว แล้วก็พยายามพยายามบอกน้องสาวว่าทุกอย่างก็จะโอเค ทุกอย่างจะเป็นไปได้ทุกอย่างจะเดี๋ยวมันก็จะโอเค แค่เชื่อฟังพี่ แต่ก็ บางเรื่องมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ มันก็อาจจะต้องต้องสู้กัน แล้วก็ไม่รู้ว่าสองพี่น้องเนี่ยจะเจออะไรกันบ้าง แต่ก็มันก็จะมีความที่หนูรู้สึกนะ คนดูอ่ะจะรู้สึกว่าเขากำลังวิ่งตามตัวละคร แล้วก็แม้ว่าเขาเจออะไรเขาก็จะก็จะรู้สึกเหมือนถ้าผีมาอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ก็จะรู้สึกไปด้วยค่ะ อืม ก็ก็คล้ายคล้ายตรงที่อยากว่าปกป้องคนรอบตัว แต่สิ่งที่อาจจะแตกต่างคือ เราไม่เคยเป็นพี่อะ <laughs> ปกติเราจะเป็นน้องอะเราจะเป็นน้องตลอดอะ คราวนี้เราก็มาเป็นคนที่ปกป้องน้องสาว ก็รู้สึกดีนะ รู้สึกว่าได้น้องสาวเพิ่มเลย น้องน่ารัก <laughs> หลอนๆเนาะอืม พยายามไม่คิดมากกว่า คือถ้าสมมติว่าได้ยินอะไร เห็นอะไรก็จะพยายามแบบ เออไม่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 มี คือมันก็จะมีแบบว่าตอนกลางคืนอะที่มันมองอะไรไม่ค่อยเห็นมีแต่สโมกแล้วก็ นอนอยู่บนพื้นอะ บางจังหวะก็เหมือนเห็นอะไรตรงนี้แต่ก็แบบเอออาจจะเป็นพี่ทีมงานนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรอะไร แต่ก็ เราก็ไม่รู้เนาะ ความที่มันเป็นหนังผีด้วยค่ะ มันเหมือนเราต้องเผชิญกับความ ความกลัวตรงเนี้ย แล้วก็เราต้องเข้าใกล้ชิดกับผี มากๆ ถึงแม้เราเราจะรู้ว่าพี่คน คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นใคร แต่เวลาเข้าซีนอะ มันมันรู้สึกเฟียจริงๆ มันรู้สึกกลัวจริงๆ แบบว่าเออตัวสั่นจริงๆอะ แต่ก็รู้สึกเป็นการแสดงที่ท้าทายแล้วก็ดีเหมือนกัน เพราะเราไม่ค่อยได้ ได้เข้าไปใช้คำว่า fear ในการแสดงเยอะ โอ้แล้วก็มีการที่ต้องเล่นดราม่าด้วย เพราะจะมีความ เรื่องน้องสาว เรื่องต่างๆ ก็ สิ่งนี้ก็ท้าทาย แต่ก็มันก็สนุกค่ะ ก็จะเป็นการที่อ่านแล้วก็ไฮไลท์ ไฮไลท์ว่าบทของเราแล้วก็อ่าน reaction แล้วก็พยายามจำจำทุกอย่าง แล้วเสร็จปุ๊บก็จะพยายามทำความเข้าใจว่า สถานการณ์นี้เกิดขึ้นทำไม มันคืออะไร objective เป็นยังไง แล้วก็พอเราเข้าใจแล้วอะ เราก็ฟังผู้เล่นของเราอะมันก็จะส่งกันได้แบบไม่ต้องห่วงบทก็ได้
ครับผม
อืม
อันนี้มีแฟนคลับเขาเมาส์มาเขาบอกว่าเบ็คกี้ขี้ร้อนมาก
ค่ะ อ๋อขี้ร้อนสุดๆค่ะแต่หนูทั้งขี้ร้อนขี้ร้อนกับขี้หนาวนะ
ใช่ไหมเอ่อ อ่าฮะ
ทั้งคู่เลยค่ะ ใช่ แต่ว่า
แต่เขาบอกว่าเบ็คกี้นอนแอร์นี่สิบห้าองศาเลยเหรอ
โอ้ยเมาจริงนะเนี่ย <laughs> ใช่ เวลาเวลากลับบ้านอ่ะเบคชอบอยู่แบบห้องแอร์แบบ อ่ะสิบเจ็ดแล้วกัน <laughs> ขอสิบเจ็ดองศาอย่างงี้ก็ชอบอยู่ใต้ผ้าห่มอุ่นๆ แต่ว่าอย่างเวลาไปไทยอย่างเงี้ย ก็คือร้อนมาก แล้วคือหนูต้องมีแบบ มีเลือด มีอะไรบนตัว มีแบบ มี ฝุ่น มีทุกอย่างอะแล้วมันร้อนอะมันมันก็ไหลอยู่เหมือนกันนะ ใช่ค่ะ
อือฮึบอลบอลคือใครครับ
บ้านบ้านเหรอคะหมาหมาหนู
อ๋อ
หมาหมาหนู
โอเคมีอีกเรื่องหนึ่งแฟนคลับเขาเมาส์มาว่าเอ่อเบ็คกี้ชอบทานน้ำชาทานชา
ค่ะ ชาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมอ๋ออันนี้มีวันนี้มีของมาฝาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามภาพยนตร์สี่ป่าช้าด้วยนะคะ ทุกตอนเลยค่ะ สนุกหมดเลยเข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ เจอกันวันที่ สิบ เมษายนค่ะ
ห้ามปล่อยมือพี่นะ รู้ใช่ไหม